สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ครูเอกครูเอกชัยสอนสร้างสื่อนะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธี แยกคะแนนนะครับจาก Google Form นะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับนักเรียนแต่ละชั้นเนี่ยนะครับมีสามห้อง มีสองห้องนะครับหรือว่ามีสี่ห้องเนี่ยนะครับ เราจะทำให้สะดวกนะครับแล้วก็หา รายชื่อนักเรียนแต่ละห้องได้ง่ายนะครับโดยการ ใส่โค้ดนะครับใส่โค้ดเพื่อแยกคะแนนนะครับ แต่ละห้องเรียนนะครับ ใน Google Form อันนี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับนักเรียน ทั้งหมดสามห้องนะครับตอบมาแล้วหนึ่งร้อยสิบหกคนนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของ Google Sheet ครับ นะครับกด Google Sheet สีเขียวนะครับ ในช่องแรกนะครับ ในช่องแรกก็คือ คะแนนนะครับที่ยังไม่แยกทีนะครับ นักเรียนก็จะรวมกันทั้งสามห้องเลยนะครับ นักเรียนก็จะรวมกันสามห้องเลยนะครับซึ่งมันอยู่ในการ ตอบแบบฟอร์มนะครับ ก็คือการตอบแบบฟอร์มเนี่ยนะครับมันก็คือแบบฟอร์มที่เราสร้างขึ้นอันแรกกันนะครับ อ่าตอนนี้นักเรียนตอบมาร้อยกว่าคนนะครับอย่างนี้จะลำบากในการแยกชั้นนะครับ มีทับสองบ้างทับสามบ้างทับหนึ่งบ้างนะครับดังนั้นเพื่อให้ง่ายนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำสำเนา ให้ไปแต่ละห้องนะครับไม่ไม่ต้องทำสำเนาให้ห้องทับหนึ่งทับสองทับสามนะครับเราส่งไปแค่ Google Form เดียวนะครับแต่ว่าโปรแกรม Google Sheet นะครับก็จะแบ่งห้องให้เราเองนะครับโดยการที่ใส่โค้ดให้นะครับใส่โค้ดลงใน Google Sheet นะครับ อ่านะครับ <coughs> เดี๋ยวแบบฟอร์มนี้ผมจะ แชร์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ สมมติว่าของผมป .หนึ่ง นะครับ เมื่อเมื่อกี้นะครับเป็นแบบฟอร์มรวมก็หนึ่งร้อยสิบแปดคนนะครับแต่นี้ผมได้ใส่ โค้ดไปแล้วนะครับ โปรแกรมนะครับโปรแกรม โค้ดนี้นะครับก็จะแยกเป็นห้องให้นะครับสี่ทับหนึ่งนะครับ สี่ทับหนึ่งมีสามสิบหกคนนะครับเรามาดูสี่ทับสองนะครับ สี่ทับสองอ่าสี่ทับสองก็มีสี่สิบสองคนนะครับเรามาดู สี่ทับสามนะครับอ่าสี่ทับสามก็มีสี่สิบเอ็ดคนนะครับ อ่ามันก็จะก็จะสะดวกในการเก็บคะแนนนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้คะแนนแบบนี้แล้วนะครับอ่าเพื่อให้เร็วขึ้นนะครับเราก็อ่า copy นะครับ copy อ่าจากรายชื่อแรกนะครับ อ่า copy ชื่อนะครับ copy คะแนนนะครับ copy เลขที่ไปนะครับแล้วก็ไปลงไปใน Excel นะครับแล้วก็จัดเรียงลำดับจากเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สุดท้ายนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดนะครับแล้วก็แบบฟอร์มตัวนี้นะครับส่งไว้ใต้ลิงก์นะครับแล้วก็คุณครูก็นำโค้ดนี้ไปไปใส่ได้เลยนะครับ อ่านะครับเนี่ย นะครับโค้ดก็อยู่ตรงนี้ครับโค้ดเนี่ยนะครับ อ่าโค้ดเนี่ยนะครับ อ่า ปกตินะครับ อ่าที่แบบฟอร์มที่ได้ไปนะครับมันจะมีแค่แบบฟอร์ม การตอบแบบฟอร์มหนึ่งนะครับฉะนั้นคุณครูก็จะต้องสร้างนะครับสร้างขึ้นเองอย่างนี้นะครับ อ่ามากดตรงนี้ครับอ่าสร้างสร้างเพื่อ อ่าสร้างเพื่อแบ่งห้องนะครับอย่างเช่นเนี่ยห้องที่หนึ่งของผมสี่ทับหนึ่งนะครับแล้วก็สร้างมาอีกเป็นสี่ทับสองแล้วก็สร้างมาอีกเป็นสี่ทับสามนะครับทีนี้เมื่อได้ลิงก์แล้วนะครับเมื่อได้โค้ดแล้วนะครับโค้ดนี้นะครับเราก็เดี๋ยวครูเดี๋ยวผมจะเอาไปแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับโค้ดนี้นะครับเราก็ก๊อปนะครับอ่าสมมติว่าเรา อ่าสมมติว่าเราไปก๊อปมาจากใต้ลิงก์ที่ ใต้ลิงก์ที่ YouTube ที่ผมสอนอยู่นะครับอ่าก๊อปลิงก์มาเลยครับ Copy นะครับแล้วก็มาวางในช่องนี้ครับสมมตินะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เพิ่มอีกกล้องนะครับเพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่มมาเป็น ชีตที่ห้านะครับชีตที่ห้าก็คือชีตสมมตินะครับเป็นป สี่ทับสี่ นะครับเป็นสี่ทับสี่นะ แล้วเมื่อกี้ผมก็ ไปเอาโค้ดมานะครับคนนี้นะครับ Copy มาเลยนะครับ Copy มาเลยนะครับ Copy มา ครับแล้วก็มาที่สี่ทับสี่นะครับ ทีนี้ก็วางโค้ดลงที่ A A หนึ่งนะครับ วางนะครับหรือว่า Ctrl V ก็ได้นะครับหรือว่าวางแบบปกติก็ได้นะครับอ่านะครับทีนี้ก็จะมาแล้วนะครับนะครับอ่ามาแล้วโค้ดมาแล้วนะครับ อ่าไอเราเปลี่ยนตรงนี้ครับพอสี่ทับหนึ่งนะครับนี่ก็คือตรงนี้อย่าลืมนะครับเพราะว่าการแบ่งห้องนะครับ keyword อยู่ตรงนี้ครับอ่า เราต้องให้มันตรงกับ อ่าตรงนี้ครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชื่อ อ่าเมื่อกี้ลืมใส่ปอไปนะครับปจุดสี่ทับหนึ่งครับปจุดสี่ทับสี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีครับ อ่า ปจุดสี่ทับสี่นะครับทีนี้ตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นปจุด สี่ทับสี่ครับอ่านะครับ นี่คือมาแล้วครับอ่า ทีนี้นะครับเมื่อนักเรียนนะครับสมมติว่า อ่าส่งลิงก์ไปนะครับ ส่งลิงก์เรียนนะครับส่งลิงก์ให้นักเรียนทำไปนะครับสมมติว่านักเรียนอ่ะอยู่ปสี่ทับสี่นะครับตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะครับอ่า ส่งไปสี่ทับสี่นะครับเมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูตรงนี้นะครับ อ่านะครับสมมตินะครับว่า อ่ามีนักเรียนห้องปสี่ทับสี่นะครับ รายชื่อที่ทำปสี่ทับสี่ก็จะมาอยู่ที่ใน อยู่ใน ห้องสี่ทับสี่นะครับนะ นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้สอบนะครับแต่ถ้าสอบก็คือจะรายชื่อจะมาอยู่ที่ สี่ทับสี่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวแบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์มแล้วก็ โค้ดนะครับผมก็จะแปะไว้ที่ใต้ลิงก์นะครับ วันนี้นะครับก็ไว้แค่นี้ครับขอขอบคุณครับ